มากูชอบมากูชอบแปะมา กูชอบว่ะมา กูได้กับมึงทั้งวันน่ะคือเนี่ยมา ตกเข้านะดำเนี่ยตกเข้าไปนะดำอ่ะมา ตกเข้าไปนะตกเข้าไปดำอ่ะมา เก็บความแค้นไว้มานานแล้วทุกคน อ้าว ชอบเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ก็มาดิกูอยากรู้ว่ามึงจะไม่ใจอีกนานแค่ไหน มา มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิวูฮูก ก็มาดิวูฮู ก็มาดิฮูฮู ก็มาดีก็มาดีก็มาดี เออมีหน่วงนะมีหน่วงอันนี้หน่วงนะอันนี้หน่วงเห็นได้ชัดเลยนะอย่าไปกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นดิ อย่าไปกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นดิอย่าไปกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นดิไปดิ12 คูณ 14เนี่ยมา สูตรเนี่ย แปะมึงนอนไหมกูสักทีสิมา มานอนนี่มา อุ้ยไม่ยอมจ่ายนะกลัวนะไม้2,000กลัวนะ มีกลัวอยู่นะมีหย่อยมีหย่องอยู่นะมาดิกล้าจ่ายเปล่า กูกล้าเล่นมึงกล้าจ่ายกูเปล่าแปะมา ยัง ป้าท้าเต็มระบบไปดอกนี้1,000ไปดิ ไหลต่อไปดิ10มาไหมไม่มา10ไม่มา จัดไปราวก็ตัว1,176 บาท ต่อเพื่อน ยังรอแปะนอนอยู่นะ เคมาก่อนปาทัดแถว2โอเคสวยเจเต็มระบบไปด้วยมาชิงฉับมาปับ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  เอมาเคแถวแรกชิงฉับก็ได้ เคชิงฉับไม่ให้ยังไม่ให้ยังไม่ให้ฮะ เขายังกลัวกลัวหัวหดไปดิมึงอะ จัดไปเงินรางวัลก็โตราดาวซูเปอร์2,520 บาทจ่ายเหมือนเดิมด้วยนะ2,520จ่ายไปรอบหนึ่งนะ กลัวไปดิไม่กล้าจ่ายแล้วทุกคนนั่นไง อาปาทัสกับเคไปอีก 1,000 ไหลมาต่อไหมไม่ไหลต่อกลัวหัวหดขี้หดตดหายหมดอะเฮียบอกแค่เนี้ย ขี้หดตดหายหมดไอแปะ นะ มาดิ กลัวสักที่ไหนแล้วทุกคนเฮียได้เสมอไก่เปะ เก็บความแค้นนี้มานานแสนนานแล้วนะ ช่วงก่อนไม่มีทุนไงปั่นมาได้ละช่วงนี้ปั่นทุนได้แล้วมาดิ มาจงมาจุ๊บอะไรมาจ่ายนี่มา โอ้ยกระหน่วงอัดกระตุกอะเกมมันกระตุกอะ ดูในหน้าจอที่เฮียอัดนี่มันกระตุกนะ โอเคสวย ไปต่อ เบก12 คูณ 14นี่แหละนำชัย จะจ่ายอยู่หรือเปล่าโอเคเจไปสวยก่อน10ไหลมาอย่างงานเพื่อนเปลี่ยน Y สวยๆเป็น K อุ้ย Q เฮ้ย Q ไม่มีนะแถวบนแถว3มันไม่ขยับK ปาทัส Q อุ้ยปาทัสเรื่องผิดที่ เอ๊บ นั่นแน่ โอ้10 K เปลี่ยนเป็นประทัด เปลี่ยนเป็นประทัดไปเลยแล้วก็ชิงจับแถว3มาไหมโอ้ยมันเลื่อน ไม่งั้นชิงจับเต็มระบบ K เปลี่ยนสวยๆให้เหมือนกันไป โอเค จ่าย A โอ้ยอย่างนี้ลุ้นยากแล้วทุกคน อย่างนี้ลุ้นยาก อย่างนี้ลุ้นยากไปหน่อย จัดไปก้อนโตอีก 1,800 บาท ว่าอย่างนี้ลุ้นยากไปนิดหนึ่งนะ ไม่กล้าจ่ายแล้วสิมึง ไม่กล้าจ่ายแล้วสิมึงอ่ะไม่กล้าจ่ายแล้วสิมึงอ่ะ อันนั้นนั่นมีกาตู เปลี่ยนสวยๆเพื่อนโอ้ปลาอย่างนี้เล่นยาก ไม่กล้าจ่ายแล้วทุกคน เค ไปดิ เค ไปดิ เค ไปดิ กำไรดิ กำไรมา 5,000 กำไรมา 5,000 จัดไปที่เงินรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ 3,360 บาท ก็มาดิแปะก็มาดิมึงก็มาดิมา จัดไปรางวัลรวม 6,412 บาทบอกเลยว่าได้ทั้งวันนะไก่เปะ แค่นั้นแหละ จ่ายแล้วสิทีนี้จ่ายแล้วสิ วัวดิมึง อ่ะหน่วงด้วยหน่วงด้วยอันนี้คือโดนกินแน่นอนทุกคน ปล่อยเซอร์ปล่อยมันไปปล่อยมันไป เฮียขอแค่ เลขกลมๆแล้วกัน เอ้าจะซื้อ 1,000 โอ้เมื่อกี้เฮียนึกว่าเฮียซื้อ 2,000 นั่นน่ะ ไม่เป็นไรยังมีอีกรอบนึง ก็คลิปยาวเกินอย่างที่เฮียบอกตัดไป2 part นะครับ ปล่อยมันไปทุกคนเพราะเฮียจะเล่นไม้นี้ โอเคสวย โอเค โอ้โหเต็มเลย ชิงฉับต่อไปละ เฮียจะเล่นไม้นี้ทุกคน ไม้สุดท้ายทิ้งทวนเลยละกัน คลิปไป17 นาทีละ โอเคมันไม่ให้เล่นกูก็ไม่เล่นก็เรื่องของมึงกูได้กำไร กูได้กำไรแล้วกูไม่จำเป็นต้องเล่นต่อก็ได้นะเพื่อนบอกไว้แค่นี้แหละ แล้วแปะนอนมาข้างนอกก่อนนั่นไงกูบอกแล้วว่าแปะนอนมาข้างนอกทิ้งทวนไปดิ ทิ้งทวนไงทิ้งทวนมึงไปดิ ก็มาดีก็มาดีโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนก็วันนี้ก็กำไรแล้วบอกเลยว่าอย่าให้เล่นทุนหนักนะ อย่าให้เล่นทุนหนัก ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยแล้วกันทุกคนกันสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่นสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนเจอกัน